โอ้เอาล่ะก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะ วันนี้ก็ออกมาโต้ลมหนาวนะทุกคนนะเย็นๆแบบเนี้ย แบบว่าอยากขอซัดสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน โอ้ถนนดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะอยากซัดอะ แต่รถก็เยอะอยู่ว่ะ ซัดนี่หน่อยถึงตูดรถแล้วมันก็ไม่สนุกเท่าไหร่อ่ะ ก็103 100เนี่ยพอได้นะ เฮ้ย ทำไมเปิดไฟเลี้ยวสวนกันอย่างนี้วะ คนหนึ่งเข้าซ้ายคนหนึ่งเข้าขวา จัดกับพี่คนนี้หน่อยกระบะ พี่แกจะพาวิ่งเท่าไหร่ พี่กระบะคนเนี้ย วิ่งเท่าไหร่อ่ะ พี่แกวิ่ง105เหรอ พี่เอาสัก106ไหมพี่มา อยากซัดด้วยพี่มา จัดเลยพี่จัดเลยป่ะเอาเลยพี่ไป ไปแล้ว ซัดหน่อย มันถึงตูดรถแล้วพอ มันรถไม่เยอะ <laughs> เอาพอมันปากมันมือพอ ถนนดีๆอ่ะเออ โอ้โหนานๆจะได้ขี่อะไรแบบนี้ น้ำมันเนี่ยแบบหมดเป็นไม่ใช่เล่นเลยนะ <laughs> เล่นอะไรแบบนี้น้ำมันหมดไม่ใช่เล่นเลยนะ โอ้ ไอ้สองคนที่แซงอยู่นี่อีกว่ะแซงได้ไงวะเนี่ย มาซัดซะหน่อยเนี่ย พี่มา เลย ความเร็วก็เร็วอยู่นะ โอ้200แล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> ใครจะไปขี่200แช่วะ พอดีกว่าพอมันมือพอมันมือพอ <laughs> เออ มันดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันอันตรายนะห้ามลอกเลียนแบบนะฮะทุกคน ห้ามลอกเลียนแบบห้ามลอกเลียนแบบ หนาวฮิปเป่งเลย บรรยากาศตอนเนี้ย6 โมงเนี่ย อ๋อ โอ้แมลงแมงไม้เต็มตาเลย140นี่ก็ ถือว่าเร็วแล้วนะในความเป็นจริงอะ ที่เห็นผมเปิดไฟสูงไม่ใช่อะไรนะทุกคนไฟหน้าไฟต่ำขาด มันขาด ต้องขอโทษด้วยนะฮะ แต่ไม่หรอกไฟสูงผมก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่หรอก ก็พ่อต่ำๆนั่นแหละ เนี่ยเห็นไหมประมาณเนี่ยแค่ข้างหน้าใกล้ๆเนี่ยไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นนะ โอ้ยหนาว หอดใส่ละเนี่ยยังเป็นหอดใส่ละ โอ้ เย็นดีเย็นดี โอ้พอได้หายเสียนนะฮะออกมาขี่เล่นพอได้หายเสียน โอเคครับทุกคนเอาไว้ติดตามชมคลิปต่อไปแค่นี้แหละเอามาพอเลยขี่รถเล่นพอได้หายเสียนนี่ซื้อ <laughs> บ๊ายบาย หรือว่าที่เอาจักดอกอยู่ มึงทางก่อนนะทางมันดีวะแถวนี้ ผมว่าบ่คือล่ะรถติดตำรวจพร้อมแม่มึงกูบัดเนี่ย แม่นบ่บัดแม่นบ่บัด รอดบ่เนี่ย รอดบ่เนี่ย โอ้ยเกม กูเกม ชิบหายแล้ว เกมบ่เนี่ย ตำรวจห้ามเอ้ย งานเข้าแล้ว ตาทุกข้างขวาคือกระตุกแห้งแต่ตาข้างขวานี่ไหม มึงกันนะ เกมเรียบร้อยกู ขี่เขาไปหามันเลยตำรวจอย่าไปหยานมัน โอ้ย ตรวจเยี่ยวบ่ ใช่ล่ะ โอ้ยตกใจเบิดเจ้าอะไร เรียบร้อยดี เดี๋ยวไปทะเบียนออกแล้วโอ้ เฮ้ยตำรวจ <laughs> ครับผมขอบคุณครับ โอ้หัวใจฉี่ไว้ใจ โอ้เจ้าก็ใจดีแล้วเนาะโอ้ อ๋อเขาเป่าแอลกอฮอล์นะทุกคนเนาะ เขาเป่าแอลกอฮอล์นะ กูเหยียบมือนี่ยังลุยปืดลงมาเนี่ยโอ้ตกใจเบิดหัวใจจะไหว โอ้ย เกือบไม่รอด <laughs> โอ้ตกใจนะครับบริตรวจมอเตอร์ไซค์นะครับบริวัดดีนะครับบริวัดเสียงถอกเสียงทอเนาะแต่วัดเสียงทอนี่เรียบร้อยเลยเนี่ย โอ้ย เมาห้ามขับนะฮะผม เทศกาลปีใหม่นะฮะเมาห้ามดื่มนะทุกคนเนาะรณรงค์เข้าไปนะไม่ใช่อะไรหรอกก็เพื่อตัวเองนะฮะเพื่อครอบครัวนะทุกคนก็เมาแล้วก็อย่าขับรถนะถ้าดื่มเมาแล้วก็คือนอนอยู่บ้านแล้วทุกคนดีที่สุดนะเนาะ ก็ยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะทุกคนเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะร่างกายแข็งแรงนะผมแต่สำหรับใครชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ แต่ผมไม่แนะนำในการขับขี่ความเร็วนะทุกคนเนาะ เอาอะไรแบบนี้ไปหาแบบ สนุกกับชีวิตดีกว่า <laughs> อันนี้ผมก็แค่มาขี่เล่นๆเฉยๆโอ้เกือบเกมอ่ะ เอาเป็นว่าก็ตามนั่นแหละฮะทุกคนก็ ขับขี่ปลอดภัย เมาห้ามขับนะฮะผม โอ้เกียร์รถผมแข็งละ เอาว่าเมาก็ไม่ต้องขับนะ ถ้าเราเมาเราก็นอนพักอยู่บ้านนะฮะทุกคน เมาก็นอนพักอยู่บ้านนะไม่ต้องมาแบบ อันนี้ เดี๋ยวซื้อพวงมาลัยซอยไอ้แล้วก็น่าเงินเศร้าไปเสียวะ เงินเศร้าด้วย68นี่ ไหวรถจะบานนะ เสร็จละเต้นเต้นเต้น เสร็จละ ไอเห็นมือข่อยบ่ ไอเนี่ยมือข่อยเนี่ยอันขายพวงมาลัยไหม เนี่ยมือข่อยเนี่ย เอ้ยจากพ่วงดูจากพ่วงดู พ่วงจากบาทครับ
พวง20 บาทครับ
ใส่พ่วงเศร้าใส่พ่วงเศร้า
เอาเลย
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
สาธุ สุขปีใหม่ปีใหม่ ไหวรถกันนะ แต่ความสุขความเจริญขับขี่ปลอดภัยเด้อเฮาเด้อ ไปน้ำกัน หอมดีตลอดเว้ย เขาว่าคนที่ตัดคลิปข่อยว่าได้ตัดอยู่ได้บัตรเนี่ย ซื้อพวงมาลัยซอยไอ้เล่าตัว นี่ไปนี่ไป มงคลมงคล ขับขี่ปลอดภัย โอเคเอาเป็นว่าจบคลิปแล้วครับทุกคนเนาะ ก็ตามที่บอกกันครับก็สวัสดีปีใหม่นะขับขี่ปลอดภัยครับทุกคน ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเด้อ อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมจังสีพ่อกับนุบบ่าวเท่าไหมเด้อบ๊ายบายครับสวัสดีครับ